เพียงแค่เข้า login ก็มาเป็นทุงทุงในเกม Free Fire ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีทั้งเสียงทั้งชุดมาให้ครบเลยนะครับ เพียงแค่เข้ามา login ในเกมนะครับ ถ้า login ครบ 3 วันเนี่ยได้ถาวรไปเลยนะครับ
Tung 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 sahur.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัด combo ทุงทุงทุงสระหุระกันนะครับเพื่อนๆก็เป็น combo ที่ <laughs> รับรองได้เลยว่าเหมาะกับทุงทุงมากนะครับ เดี๋ยว skill กดใช้เนี่ยแน่นอนนะครับต้องเป็นหงอคงครับผม skill พุ่มหญ้านะครับ skill ติดตัวนะครับเราจะเอาเป็นจัสตินไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยไคลอดนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill heal เลือดของฟอร์ดทุงทุงเราจะถึกขึ้นนะครับ แล้วก็จุกได้นะครับ skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมจะเอาเป็นมังกรนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูความโหดความปั่นของ combo นี้กันเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โหมดจัดอันดับนะครับ เรามางัดกันที่วงฟ้าก่อนเลยนะครับ ทุงทุงเดินกลางอากาศ จังหวะนี้เราขออนุญาตสับปืนก่อน เหมือนจะมีตัวด้วยนะ แปลงร่าง ทุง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 กิ้ง เจ็บนะ combo นี้นะครับเราจะได้ EP จาก skill ของไคลอดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็งัดหัวไปก่อน1ทีข้อดีของ skill ลิงนะครับก็คือถ้าเรายิงศัตรูล้มเนี่ยเราจะได้ cooldown ทันทีนะครับหรือว่ายิงศัตรูล้มเสร็จเราจะกดใช้ได้ทันทีนะนี่ไงเห็นไหม cooldown เสร็จแล้วนะครับคือถ้าศัตรูล้มนะมันกดใช้ได้เลยนะครับอย่างนี้นะต้นเกมก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันไม่ล็อกเป้าให้เราด้วยนะครับแล้วก็เสียงเดินเนี่ยน่าจะไม่มีด้วยนะเรียบร้อยคิวที่3ชิวๆแถมตอนที่เราแปลงร่างเป็นท่อนไม้อย่างนี้นะครับเราสามารถซื้อของในตู้ได้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะชุบเพื่อนนะครับเนียนๆนะครับกิ้งไปกิ้งมานะแต่ว่ามันกระโดดไม่ได้นะครับ แต่อย่างน้อยมันก็เพิ่มความสบายใจให้กับสายที่แบบมาชุบเพื่อนมาตู้อย่างนี้นะวิ่งโล่งๆอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป้ามันไม่ล็อกนะครับ เวลาศัตรูจะยิงเรานะอย่างนี้ก็คิวฟรีนะครับชิวๆอีกแล้วนะหวานๆแล้วยิ่งถ้าเราสายชาร์จก็ใช้ได้นะครับ นี่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปชาร์จนะอ้าวล้มไปก่อนนะครับโดน skill กดใช้ลูกไฟบาลัยกันเข้าไปนะซ้ำเลย อย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับต่อให้เรากลายเป็นทุงๆอยู่นะครับใช้ skill กดใช้อยู่นะแล้วถ้าศัตรูล้มจังหวะที่เรายังกลายร่างอยู่ skill ก็ cooldown ให้เราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิงศัตรูล้มตอนที่เรากลายร่างอยู่เราสามารถกลายร่างได้ต่อหลังจากที่เรากลายร่างเสร็จแล้วนะครับไปต่อได้เรื่อยๆไอ้ skill เนี้ยนะครับปั๊บจังหวะนี้ก็เข้าตู้เหมือนเดิมเนี่ยมันทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับใช้ได้แม้กระทั่งตอนหนีตอนเข้าชาร์จตอนเข้าตู้นะครับตอนที่เรากลายร่างอยู่เราก็สามารถกดใช้ skill กดใช้ได้นะครับกดตั้ง ice wall ได้นะพันยาก็ได้นะครับแต่จังหวะนี้ไม่น่ารอดนะอุ้ยตั้ง ice wall ทันเจาะเลยทุงทุงโล่งๆเรียบร้อยทุงทุงพร้อมจะซัดหน้าคุณแล้ว จุ๊บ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  ทุงทุงซาวรั่วอะไรวะมาต่อกันที่ skill ติดตัวนะครับก็ skill ไคลอดกับจัสตินนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น skill combo คู่นะครับไคลอดเนี่ยจะเพิ่ม EP ให้เราขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จัสตินเนี่ยมันจะต้องใช้ EP นะครับเพื่อสร้างโล่หรือว่าเพิ่มความถึกให้กับเรานะครับส่วน skill ฟอร์ดนะครับสามารถ heal เลือดให้เราตอนที่เราเลือดลดนะครับหรือว่าถูกโจมตีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราโดนหมอกกัดหรือว่าโดนโจมตีสำหรับใครที่คิดว่าโดนเปิดแล้วไม่ทันได้ตั้งตัวเนี่ยนะครับก็ skill ฟอร์ดก็เป็นอีก skill หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ลองเอาไปใช้ดูนะเพราะว่าเวลาเราโดนเปิดก่อนเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ทันได้ตั้งตัวนะถ้ามี skill ฟอร์ดเนี่ยมันยังเด้งเลือดให้เราแบบมีโอกาสได้ตั้ง ice wall อะไรอย่างงี้ได้ตั้งหลักทันได้นะครับยกตัวอย่างวิธีการใช้ skill กดใช้นะครับหรือว่าการ move การย้ายตำแหน่งนะครับย้ายเมืองนะครับคือถ้าเราวิ่งโล่งๆเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับเจ้า skill กดใช้ skill ลิงนะครับก็มีประโยชน์ในการ move ตำแหน่งนะครับหรือว่าจะเข้าไปเช็คเข้าไปชาร์จได้เหมือนกันนะครับจังหวะนี้เนี่ยวิ่งมาชิวๆเลยนะ มาดูจังหวะนี้กันบ้างครับจังหวะนี้ผมจะไปชุบเพื่อนนะครับแต่ว่าผมโดนยิงครับเขายิงคมนะ เขายิงคมมากนะครับเอาผมเกือบตายเลยนะคือ skill จัสตินทำให้เราถึกขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วก็เติมเลือดให้เราด้วย skill ฟอร์ดนะครับเลือดเราเด้งแบบไวอยู่พอสมควรนะทันได้ตั้ง ice wall อยู่นะไม่งั้นผมตายแน่นอนนะครับเมื่อกี้เขายิงโดน skill ทุงๆผมด้วยนะก็เลยกลายร่างเป็นท่อนไม้ไม่ได้นะครับแต่ยังดีรอดมาได้นะ อุ้ยโดนหัวไปเม็ดนึงครับแต่ว่าเพื่อนเขาน่าจะชุบนะครับจังหวะนี้เราต้องเข้าวงก่อนนะคือถ้าระยะไกลๆขนาดนี้เนี่ยเขาน่าจะได้แค่สะกิดเรานะครับเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรนะครับ ตอนนี้เราได้มา10 kill นะครับเหลืออีก11เฮ้ยข้างในเหมือนจะมีทุงทุง ใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอมทุงทุง มาแล้วฮะจังหวะนี้หยอดเข้าไปก่อนอุ้ย ดีนะเขาตั้ง ice wall ไม่ทันนะครับซ้ำก่อนเลย จังหวะนี้โดน M79 เข้าไป เหลือ11คนเหมือนเดิมนะถ้าจะชุบกันมาเราได้มาเพิ่มเป็น11 kill เอาเหลือ9คนแล้วนะครับตอนนี้นะตีทุงทุงเราต้องได้ที่1เฮ้ยเหมือนจะมีคนลง อ้าว อุ้ยเกือบกะว่าจะลูดหัวซะหน่อย จังหวะนี้ จะแอบเหรอโดนระเบิดหน่อยไหม ปึ๊บระเบิดทุงทุงเอาโดนเจ็บนะนั่นเกือบตายนะครับ ไปพันยา M79 หยอดไม่ได้นะมุมนี้หยอดยากจัด เอาตั้ง ice wall แบบนี้ ขออนุญาต ใช้ ice wall ให้เป็นประโยชน์ขอบคุณที่ตั้ง ice wall นะครับอาศัย ice wall ยิงนะ ตอนนี้เราได้มา12 kill นะครับเหลืออีก1คนนะ ตัวสุดท้ายเรียบร้อย ทุ่งทุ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 งซารั่ว <laughs> เกมนี้เราบวกไป 75 นะครับบวกเยอะจัดเลยนะครับสำหรับ heroic 5 ดาวนะครับเกมนี้เราจัดไป 12 kill นะครับแคตตี้เราก็ไปแล้วครึ่ง map นะเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ combo ที่ผมจัดมาให้ชุดทุงทุงนะครับก็ถือว่าเป็น combo ที่น่าลองนะครับก็สำหรับใครที่เอาไปลองแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็มารีวิวกันได้นะครับหรือว่าใครที่อยากให้ผมลองเล่น combo ไหนก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย